สู้ๆนะคะ ทำใจดีๆนะคะ เอาเรื่องอะไรก่อนดีอะ สุขภาพ สามวันนี้มีปัญหาสุขภาพนะคะ เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าจะปวดท้องไหมปวดแน่นอนนะคะ สุขภาพเจอแน่นอนสามวันนี้ เกียมตัวเลย เจ็บตัวเจ็บป่วย นะจ๊ะ บางคนอาจจะถึงขั้น เข้าโรงพยาบาล เข้าร้านขายยา เข้าอะไรต่างๆ อาจจะเจาะลงเจาะเลือดเจาะอะไรต่างๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้ข่าว งานสีดำด้วย เดี๋ยวจะได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ย ได้เฉียดได้เข้าเนี่ย เกี่ยวกับโรงพยาบาลเนี่ย เกี่ยวกับมดกับหมอเนี่ย ดวงใกล้ชิดหมอใกล้ชิดหมอในช่วงเนี้ย หรือมีนัดหมอมีนัดหมอต้องไปเนี่ย สามวันนี้เลยเธอเอ๋ย ตัวจะปวด เนื้อตัวจะเจ็บจะปวด จับตรงไหนก็จะเจ็บ อาจจะมีฟกช้ำดำเขียวตามเนื้อตามตัว ช่วงนี้ อย่ากั้นฉี่ จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะ ระบบฉี่ ระบบขับถ่าย น้ำเหลือง เลือด พวกนี้จะมีปัญหาได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวัง คือตอนนี้จะโดนเรื่องสุขภาพ แต่ว่าอย่างอื่นจะดี คือเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บอะไร แต่ว่าอย่างอื่นจะดี อย่างอื่นหมายความว่าชีวิตความเป็นอยู่ เงินทองจะโฟลว์ แล้วก็จะมีการชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้น มีข่าวดี บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางภายในสามวันนี้ด้วย หรือมีการจองตั๋ว มีการวางแผนเรื่องการเดินทาง มีการแพลนเรื่องการเดินทางภายในสามวันนี้ด้วย คนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด เดี๋ยวจะมีเรื่องอึดอัดใจ หรือแบบมีใครมาขออะไรให้ช่วยแล้วปฏิเสธลำบาก หรือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับอะไรบางเรื่อง อึดอัด เดี๋ยวจะมีคนทำให้อึดอัด หรือพูดอะไรไม่ได้บางอย่างพูดไม่ได้บางอย่างแบบ ต้องเก็บเนี่ย คนที่มีหนี้สิน จะยังรู้สึกกังวลใจกับหนี้สินอยู่ รู้สึกกังวลใจ รู้สึกแบบหนักใจ หนักอกหนักใจ บางคนอาจจะกังวลเรื่องคดีความ หรือมีคดีความก็เกิดขึ้นได้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวมันจะรอด มันจะผ่านอุปสรรคไปได้ เพราะว่าดวงเรามันกำลังจะ ข้ามอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยดีอะ ปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ย ภายในสามวันเนี่ย จะจบ คือเกิดแล้วจบเลยอะ ถ้าป่วยเนี่ย เดี๋ยวสามวันนี้จะดีขึ้นละ หลังสามวันนี้ไป เออ หรือใครต้องผ่าตัดก็คือผ่าเสร็จจบตัดหายอะไรเงี้ย สามวันเนี้ย คือ ผ่านสามวันนี้ไปก็คือโอเค เลิศ เพราะว่าไพ่ชุดแรกเราจำได้ไหมเราดูเจ็ดถึงสิบสี่วันดวงเราเลิศมาก อาจารย์อยากให้ลอง บูชาพระแม่กาลีดู อาจจะดี อุปสรรคจะจะขจัดได้เร็วขึ้น ดีขึ้น ปัญหาเนี่ย ตัวเองเนี่ยจะเจอเรื่องสุขภาพแต่ว่าเรื่องเจ็บตัวเรื่องอะไรเงี้ย แต่ปัญหาคนอื่นก็จะมีคนอื่นเอาปัญหามาให้ก็จะมี ทำให้เราหนักใจ เนี่ยแต่เงินจะได้ไหม เงินจะได้งานจะได้อะไรเงี้ย แต่เจอกับตัวเรื่องกับตัวมากกว่า โอ้มีไพ่คิงเหรียญ รอบแรกเมื่อกี้เปิดควีเหรียญเนี่ยไพ่คิงเหรียญก็ขึ้นอีก เงินใหญ่เงินเยอะน่าจะเข้าอยู่ เรื่องงานเรื่องงานเรื่องเงินปังมาก สี่ไม้ก็ขึ้น คือภาพรวมอะชีวิตน่ะ มันจะไปทางที่แต่ว่าเจอเรื่องแบบ เข้าโรงพยาบาลเข้าอะไร ไปงานสีดำได้ข่าวงานสีดำอะไรพวกนี้ แล้วก็ โอ๊ย ดูแลตัวเองแล้วกัน ระวังอุบัติเหตุเล็กๆด้วย หกกระล้ม รถกระล้ม ตกกระได อะไรอย่างเงี้ย ฟกช้ำอะเจ็บตัว ขาพลิกข้อพลิกอะไรพวกนี้ เลือดตกยางออกเล็กน้อย มีดบาดตัดเล็บฉีกอะไรอย่างเงี้ย เล็บฉีกนี่เจอแน่เลยนะ ถ้าใครเล็บยาวเนี่ย เตรียมตัวเล็บฉีกเลย บอกเลย สามวันเนี้ย ไปตัดเลยไป อันนี้คำเตือน เธอเชื่อใช่ไหม ถ้าเธอเล็บยาวให้เธอตัดสั้นเลย เธอโอกาสโดนเล็บฉีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้บอกฉีกแล้วอาจารย์ไม่ทันละ อันนี้บอกฉีกแล้วเมื่อเย็น แม่นมากเล็บฉีกเมื่อกี้เลย โอเปิลบอก ไม่ทันแล้วใช่ไหม แต่ใครยังทันอยู่ ใครยังไม่ฉีก ยังทันอยู่ไปตัดตอนนี้ เออ ถ้าไม่ยาวเนี่ย ตัดระวังด้วยนะ <laughs> ทำเสียงตกใจ ตัดระวังด้วยนะ ตอนตัดก็ระวังหนีบเนื้อหนีบอะไรด้วยนะ เออ ระวังปวดตรงปวดตัวปวดหลังปวดก้นปวด อะไรพวกนี้ด้วย อาจารย์ว่าหมอนวดต้องเข้าแหละ อาจารย์ว่าอาจารย์ไปนวดที่โรงพยาบาลเหนือเพราะดวงเข้าโรงพยาบาลอาจารย์ดูส่วนตัวไหมคะตอนนี้มีเป็นคลิปเออมีเป็นคำนายแรนดอมส่งให้ที่บ้าน มีแนวทางแก้เคล็ดหน่อยไหมคะ นี่ไงแก้เคล็ดก็จะเข้าโรงพยาบาลนี่ไง ก็เข้าไปตรวจสุขภาพซะ แต่จริงๆมันแก้ไม่ได้หรอกค่ะมันก็จะโดนก็จะโดนอ่ะโดนจะโดนก็โดนถึงอาจารย์ไม่ทายก็โดนอยู่ดี มันก็โดนแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัว นี่อาจารย์ทายไปมันก็โดนแบบตั้งตัวรู้แล้วเตรียมตัวไว้แล้วอย่างเงี้ย ก็จะโดนเงี้ย แต่บางทีก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะอาจจะแค่ได้ข่าวไม่ค่อยดีถ้าตัวไม่เจ็บก็ได้ข่าวไม่ค่อยดี มีคนส่งข่าวไม่ค่อยดีมาให้ เรื่องคนอื่นเนี่ย ใครเป็นใครตายใครป่วยอย่างเงี้ย อาจจะไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้เข้าโรงพยาบาลอาจจะไม่เยี่ยมตัวเองไงไม่เป็นก็ได้แต่คนดวงดีมันไม่เป็นทุกคนหรอกค่ะมันก็ ส่วนใหญ่เจอแต่ไม่ทุกคน เจอมากเจอน้อยก็แล้วแต่กันไปแต่เปิดมาห้าใบนี้ดีนะคะ เงินงานได้ควิงเหรียญควิงเหรียญโอ้เงินเข้าเยอะรัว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  ถ้าใครลงทุนอะไรไปแล้วแล้วคิดว่าจะไม่ได้กำไรนะได้นะเดี๋ยวจะได้เจ็ดวันเนี่ย เห็นผลเลยค่ะว่ากำไรจะได้ ตอนนี้บูชาพระแม่กาลีขจัดปัดเป่าอุปสรรคนะคะ เดี๋ยวจะดีเอง จบคำพยากรณ์ แล้วเปิดอีกใบหนึ่ง กลัวถ้ากลัวกดหนีได้ อ่ะให้ให้เวลากดออก เปิดใบสุดท้ายใบหนึ่ง โอ้ไพ่ดี ภายในสามวันอีกเหมือนกัน สักเซสเรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละมีโชคมีลาภก็มีนี่แหละ สงสัยทุกขลาภอ่ะ สงสัยเจ็บตัวแล้วได้ตังค์ เอาเป็นว่าอ่ะพูดให้ดีใจหน่อย ถ้าใครเจ็บตัวแล้ว ภายในสามวันนี้ก็จะมีข่าวดีมีได้ตังค์ด้วย ภายในเจ็ดถึงสิบสี่วันก็ได้เงินก้อนใหญ่ ใครที่เล็บฉีกไปแล้ว เข้าโรงพยาบาลไปแล้วได้ข่าวงานสีดำไปแล้วหรือไปงานสีดำไปแล้วเจ็บตัวไปแล้ว อ่ะคนที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะ ปัง ใครยังไม่เกิด เตรียมตัวเกิดก่อน เจ็บตัวก่อน เดี๋ยวได้ตังค์เดี๋ยวได้งานได้เงิน โอเคไหม สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ ดวงมันจะเจอมันห้ามมัน มันหนีไม่ได้อะมันจุกเจออะ ไม่รู้ทำยังไงอะ